ต้อง
มีคลองดิบ
นี่คือการทำนี่คือการเผาฆ้อง
ๆมาดูวิธีกรรมวิธี เมื่อกี้มันจะเสียงดังหน่อย
อันนี้เราขออนุญาต ทำไปจนถึงวิธีการก่อนที่จะเป็นฆ้องสู่หน้าร้าน
อันนี้ดิบๆอยู่
เราก็มีนี่วิธีการทำนี่คือเราขออนุญาตเข้ามาทำถึงที่โรงงานผลิต
มาตอนมาดู การ ขึ้นรูปสีทองครับแบบนี้
ขออนุญาตถ่ายทำการทำ
เราจะขึ้นโครงก่อน จะร้อนหน่อยนะครับ
เป็นฆ้องลูกหนึ่งต้องใช้เวลาประมาณ
กี่วันนะ
นานใช้เวลากี่วัน ตอนที่จะเป็นฆ้องลูกหนึ่งสำเร็จ
ประกอบกันถ้าเป็นทองเหลืองกับรุ่นหนาเมตร50รุ่นนี้ประมาณ
ใช้เวลาผลิตลูกหนึ่ง
ประกอบอยู่2 มือครับ
สองมือ
สองมือเสร็จ
ครับบ้านนี้ ไปตีจูมตีตาดให้เป็นลูกของนะครับอีกมือหนึ่ง
จนจะถึงกรรมวิธีการจำหน่ายเราใช้เวลาประมาณ
ประมาณ คันยางไว้กับ4-5 มือครับ
โอ้ใช้เวลาประมาณ5 วันเสร็จ
ครับพร้อม
ก็จะเป็นฆ้องลูกหนึ่ง
แบบว่าเซ็ตเบิดเลยนะครับ
เสร็จทุกอย่างหลังจากที่ขึ้นรูปตัดออกมา
ครับ ครับ
เป็นทองเหลืองถ้าเรามีวัตถุดิบ
ครับ
ในการคือใช้ทองเหลืองเราก็จะใช้กรรมวิธีทำเต็มที่ลูกหนึ่งจนกว่าจะวางหน้าร้านในการจำหน่ายลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่5 วันเต็มที่ หลังจากที่นั้นก็ไปตกแต่งสีตกแต่ง ในการตกแต่งให้เป็นรูปที่สวยงาม
อันนี้เป็นเลสสแตนเลสหรือว่า
อันนี้ทองเหลือง
ทองเหลืองเหรอครับ
ใช้ทองเหลืองโดยใช้วัตถุดิบทองเหลือง
ครับ
ทองเหลืองผสม
ตัวนั้นโตเป็น
ทองเหลือง
ของลูกนะเป็นเหล็กครับ
มีเหล็กมีฆ้องเหล็กและฆ้องทองเหลือง
ครับ
ลูกหนึ่งก็จะใช้เวลาอันนี้ขนาดเมตร
เมตร50ครับ
50ก็จะใช้เวลาประมาณ5 วันเสร็จในการผลิตลูกหนึ่งในการออกจำหน่าย
ไอ้จอที่มันเป็น นูนๆเนี่ยแล้วก็ทำต่างหากครับ
แล้วก็ตี
มันที่เป็นมี
อ๋อมีบล็อก
มี
ส่งไปอีกสร้างหนึ่งอีกสร้างตีอีกนะครับ
ช่างตีลูก
อ๋อ
อยู่นี่ประกอบก็คือครับ
ขึ้น
อ๋อ ช่างตีต่างหากช่างประกอบต่างหาก นะครับ นี่เหล็กเขานี่ทองเหลืองแบบนี้ป่ะครับจะมา
ครับครับ
แบบนี้นะครับ
นั่นแหละ แม่น
อ๋อจากเส้นอย่างนี้เอามาตี
บ่อนั่นเป็นลวดเชื่อมครับ
เอาลวดเชื่อมลวดเชื่อม
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ เราก็เห็นกรรมวิธีแล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว ลงสีแล้วเหลือแต่ตกแต่งลายลวดลาย นี่ก็จะเป็นเหล็กแบบนี้ เป็นเหล็ก ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยร้อนๆอยู่เลยนะ ต้องให้มันเย็นก่อน นะ เนี่ยเป็นกรรมวิธีส่วนใครที่ไม่เคยเห็นเขาทำ อะไรอะ กลองนะกลองก็จะทำจากไม้จะใช้ไม้แบบไม้ใหญ่มากเลย ขึ้นรูปเป็นวงกลมแบบนี้ กลองนะใช้ แล้วก็หนังวัวหนังควาย มาใส่แบบนี้เลย นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นจะพามาดูเนี่ย ที่เขาทำมันจะเป็นเนี่ยกลองเก่าจะเป็นแบบนี้ เป็นไม้เก่า ไม้ ทั้งต้นเลยเนี่ยหายากเลยแบบนี้ เดี๋ยวเขาคงไปตกแต่งแล้วก็ ถึงจะเอามาทำเป็นกลองอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็อยู่ที่ถิ่นกลองใหญ่นะครับถิ่นกลองใหญ่ นี่ก็จะเป็นขา สำหรับคล้อง ไม่งั้นก็เป็นโปงเวลาตีคู่กัน นะเป็นกรรมวิธีคร่าวๆโอเคนะครับ